หลุด บอล มาดิ ฟังกูพึ่งฟัง กระพง ตามหน่อย ผมบอกแล้วอย่าให้ผมลงมือ พี่บอลน่ะ น่ามีถึงไซส์5ขึ้นน่ะ เฮ้ย3เองกูตะแรงโคตรดีเลย ตะเกะ SF เร็วเอาครีมมาเนี่ย โอ้ไซส์2ไซส์3เองโหจะวิ่งโคตรวิ่งเลย เร็วจะหลุดแล้วติดหน่อยเดียวเองบอล จุงครับจุง เนี่ย นะเราต้องจุงปลาได้ด้วยนะ เป็นไงโคตรเทพเป็นไงนี่จุงตามปลานู่นลูกไปขึ้นตรงนู้นลูก ปลา90ไร่ยังเหลือเยอะนะครับนะโอ้ยังเหลือเยอะแต่วันนั้นที่เรามาน้ำมันแห้ง ผมบอกเจ้าของว่า ลดน้ำให้ฝ่ามือครับเขาน่าจะไปได้ยินว่าลดน้ำให้เหลือฝ่ามือ ล่องเลยเข้าล่องเลยบังคับเข้าล่องได้ เนี่ยมีกระพงแน่ระวังเนี่ยบอกเลยครับ สายธรรมชาติเนี่ยไม่พลาด นั่นแน่บอลอย่าบังเขาสิเขาตกใจมึงอ่ะ ผมมันไม่ค่อยอยากจะโชว์เทพอะไรหรอกนะบอล ยังไงโถจุงปลาเข้าร่องเอ้ารอเฮีย พี่รออะไรพี่ เอา อย่าให้เลยอย่าให้เลยอย่าให้เลย
อุ้ยสามป่ะ
สามฝ่าตัวนี้ เดี๋ยวผมขอทำคลิปเรียวกันครับ ถูเรื่อง